คลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาแนะนำข้อดีของผู้ที่สำเร็จการฝึกนักศึกษาวิชาทหารนะครับตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่ห้านะครับว่ามีข้อดีอย่างไรบ้างนะครับข้อที่หนึ่งสำหรับผู้ที่สำเร็จการฝึกวิชาทหารชั้นปีที่สามนะครับจะได้รับการยกเว้นเข้ารับการตรวจเลือกทหารกองประจำการตามพระราชบัญญัติรับราชการทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับข้อที่สองผู้ที่สำเร็จการฝึกวิชาทหารนะครับตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่ห้านะครับเมื่อสอบเข้าโรงเรียนทหารตามข้อบังคับกหว่าด้วยโรงเรียนทหาร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นะครับจะได้สิทธิคะแนนเพิ่มดังนี้นะครับผู้ที่สำเร็จวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งจะมีคะแนนเพิ่มให้ร้อยละสามคะแนนนะครับผู้ที่สำเร็จการฝึกวิชาทหารชั้นปีที่สองนะครับจะมีคะแนนเพิ่มให้ร้อยละสี่คะแนนนะครับผู้ที่สำเร็จการฝึกวิชาทหารชั้นปีที่สามนะครับจะมีคะแนนเพิ่มให้ร้อยละห้าคะแนนนะครับผู้ที่สำเร็จการฝึกวิชาทหารชั้นปีที่สี่จะมีคะแนนเพิ่มให้ร้อยละหกคะแนนนะครับและสำหรับผู้ที่สำเร็จการฝึกวิชาทหารชั้นปีที่ห้านะครับจะมีคะแนนเพิ่มให้ร้อยละเจ็ดคะแนนนะครับที่พี่กล่าวมานั้นนะครับถ้าน้องๆสอบเข้ารับราชการทหารนะครับน้องก็จะได้คะแนนพิเศษนะครับตามที่พี่กล่าวมานะครับสำหรับการเข้ารับราชการทหารกองประจำการนะครับสำหรับผู้ที่สำเร็จการฝึกวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งนะครับถ้าจับได้ฉลากแดงนะครับก็จะได้เป็นทหารหนึ่งปีหกเดือนนะครับแต่ถ้าร้องขอหรือสมัครใจเข้ารับราชการนะครับทหารนะครับก็จะได้เป็นทหารหนึ่งปีนะครับสำหรับผู้ที่สำเร็จการฝึกวิชาทหารชั้นปีที่สองนะครับถ้าจับได้ใบแดง ก็จะได้เป็นทหารหนึ่งปีนะครับถ้าร้องขอหรือสมัครใจเข้ารับราชการทหารกองประจำการนะครับก็จะได้เป็นทหารแค่หกเดือนนะครับเห็นไหมครับ สำหรับข้อดีของนักศึกษาวิชาทหารนะครับ มีสิทธิเยอะแยะมากมายนะครับถ้า มีความประสงค์อยากสอบเข้า โรงเรียนทหารนะครับก็จะมีคะแนนเพิ่มเติม พิเศษให้นะครับตามที่พี่ได้กล่าวมานั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ